ช่วงเวลาต่อจากนี้เราจะเข้าไปสู่โลกของคนตายเพื่อฟังเรื่องเล่าผีในตอนตี 3เรือลำน้อยขนหัวลุกท้ายอ่างเก็บน้ำจังหวัดลำพูน เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นที่จังหวัดลำพูนเมื่อประมาณ4 ปีที่ผ่านมาคุณต้นทำงานอยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่งในตัวจังหวัดแล้วได้ไปรู้จักกับพวกรุ่นพี่ที่เป็นคนต่างจังหวัดมาทำงานอยู่ในแผนกเดียวกันทุกคนตกลงกันว่าจะไปตกปลาที่อ่างเก็บน้ำแห่งหนึ่งหลังจากเลิกงานก็ได้ไปซื้อของเตรียมเอาไว้ตอนเช้าก็ได้ออกเดินทางไปด้วยกันทั้งหมด4คนรุ่นพี่3คนชื่อคุณอ้อยคุณโหน่งและคุณพล พอไปถึงอ่างเก็บน้ำก็ได้เข้าไปถามเจ้าหน้าที่ว่าสามารถค้างคืนได้หรือเปล่าซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ตอบว่าค้างไม่ได้ครับเพราะว่ากลางคืนมันอันตรายเจ้าหน้าที่มีไม่เยอะ แล้วคุณต้นและรุ่นพี่ก็ได้เดินเข้าไปในอ่างเก็บน้ำจนไปถึงที่โล่งๆไว้สำหรับให้คนตกปลาช่วงนั้นก็จะมีคนอยู่เยอะพอสมควรแต่คุณต้นกับรุ่นพี่ก็ตั้งใจว่าจะค้างอยู่ที่นี่สักคืนอยู่แล้วก็เลยเดินลึกกันเข้าไปในป่าจนไปเจอเข้ากับตลิ่งเล็กๆเป็นพื้นที่โล่งๆด้านหลังเป็นป่าทึบเลยออกไปอีกหน่อยก็จะมีเรือเก่าๆลอยอยู่ในน้ำข้างขอบตลิ่งทั้งหมดจึงเลือกที่จะปักหลักอยู่แถวๆบริเวณนี้ คุณต้นกับรุ่นพี่ไปนั่งตกปลาจนถึงช่วงหัวค่ำก็ได้ทานข้าวกันตามปกติจนเวลาประมาณตี 1คุณอ้อยก็เริ่มปวดปัสสาวะจึงเดินเข้าไปในป่าหายไปประมาณ5 นาทีแล้วทุกคนก็ได้ยินเสียงคุณอ้อยกรีดคุณโหน่งจึงรีบวิ่งเข้าไปดูแล้วสักพักก็กลับออกมาพร้อมกับคุณอ้อย คุณอ้อยได้บอกว่ามีคนแอบดูอยู่ต้นไม้ข้างๆตลิ่งบริเวณใกล้ๆเรือลำนั้นทุกคนจึงได้ส่องไฟฉายเข้าไปดูแล้วก็ได้ตะโกนไปว่าใครอยู่ตรงนั้นแต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับมาจึงได้ตะโกนออกไปอีกรอบใครอยู่ตรงนั้น แล้วทุกคนก็ได้ยินเสียงเหมือนคนวิ่งฝ่าดงหญ้าเข้าไปในป่าทุกคนตกใจมากจึงได้ส่องไฟให้สว่างไปทั่วบริเวณ จนเวลานั้นผ่านไปสักพักพอเห็นว่าไม่มีสิ่งไหนขยับเขยื้อนแล้วคุณต้นกับคุณพลจึงลองเดินเข้าไปดูแต่ก็ไม่เจอกับอะไรจึงได้เดินกลับออกมาทุกคนก็ไม่ได้คิดอะไรจึงนั่งตกปลากันต่อ แล้วคุณต้นก็สังเกตเห็นเรือเก่าๆมันกำลังลอยออกไปจากข้างๆตลิ่งทั้งๆที่ไม่มีลมพัดทุกคนจึงนั่งมองแล้วก็ต่างรู้สึกแปลกใจคุณหน่งจึงได้กระโดดลงไปในน้ำแล้วก็ลากเรือกลับเข้าตลิ่งเพราะว่ามันจะเกะกะตอนตกปลา แต่หลังจากผ่านไปราวๆครึ่งชั่วโมงเรือลำนั้นก็ลอยออกมาอีกทุกคนเริ่มเอะใจคุณต้นก็เริ่มคิดว่ามันจะมีอะไรหรือเปล่าเพราะคุณอ้อยก็บอกว่าเห็นคนอยู่แถวๆนั้นทุกคนจึงช่วยกันสอดส่องว่ามีสิ่งผิดปกติอะไรหรือเปล่าเรือนั้นก็ค่อยๆลอยออกไปจากไกลตลิ่งขึ้นเรื่อยๆจนพ้นเงาของต้นไม้ใหญ่ แล้วแสงจันทร์ที่สาดส่องลงมาที่เรือก็เห็นเป็นลักษณะของเงาดำๆของคนตัวใหญ่ที่ยืนอยู่บนหัวเรือเก่าๆลำนั้น ทุกคนต่างตกตะลึงและเงียบกริบมองไปยังเรือลำนั้นกันเป็นตาเดียวทุกคนเพ่งมองฝ่าความมืดเข้าไปก็เห็นเงานั้นเคลื่อนไหวเอ็นไปเอ็นมาอยู่บนเรือก็รู้สึกขนลุกเย็นวาบไปทั้งตัวจึงได้พากันส่องไฟไปดูอีกครั้งแล้วก็ได้ตะโกนถามออกไปว่าใครอยู่ตรงนั้น แสงไฟจากไฟฉายส่องไปกระทบกับเรือเห็นเป็นเรือไม้เก่าๆดำๆแต่กลับมองไม่เห็นคนที่ยืนอยู่บนเรือแต่ก็ยังคงเห็นเป็นลักษณะเงาดำๆใหญ่ๆโยกหัวไปมาช้าๆตอนนี้คุณอ้อยคลานหนีเข้าไปในเต็นท์คุณโหน่งกับคุณพลจึงลุกขึ้นมาช่วยกันส่องไฟฉายไปที่เรือ แล้วอยู่ดีๆเงาดำที่อยู่บนเรือก็ได้หายไปแล้วเรือก็ได้หยุดนิ่งอยู่กับที่ ทุกคนช่วยกันส่องดูบนผืนน้ำรอบๆบริเวณเพราะกลัวว่าคนที่อยู่บนเรือจะกระโดดน้ำลงไปแต่ก็ไม่เห็นอะไรพอเห็นแบบนั้นคุณโหน่งจึงได้ใช้เบ็ดเหวี่ยงตะขอเข้าไปในเรือเพื่อที่จะดึงเรือกลับเข้ามาเหวี่ยงไปสักประมาณ3รอบก็เกาะเรือได้แต่เรือนั้นกลับลอยหนีออกไปอีกทางคุณโหน่งจึงพยายามที่จะดึงสายเอ็นจนหมดทั้งม้วนแต่ก็ดูเหมือนจะดึงเอาไว้ไม่อยู่ก็เลยต้องตัดสายเอ็นทิ้งไป เรือลำนั้นค่อยๆลอยห่างออกไปในความมืดแล้วคุณต้นก็ได้ฉายไฟส่องไปดูอีกครั้งก็เห็นเงาของผู้ชายกลับมาอยู่บนเรือแล้วก็ยืนโยกตัวไปมา ในตอนนั้นทุกคนต่างไม่พูดอะไรกันช่วยกันเก็บของและเข้าเต็นท์นอนในทันที คืนนั้นเป็นคืนที่เงียบมากจนได้ยินเสียงอะไรบางอย่างแหวกน้ำเข้ามาไกลๆกับตลิ่งตรงจุดที่กางเต็นท์อยู่แต่ทุกคนก็ไม่กล้าออกไปดูและต้องรอจนกว่าจะรุ่งเช้าถึงจะกลับออกไปได้เพราะเจ้าหน้าที่ได้ปิดประตูอ่างเก็บน้ำแห่งนี้ไว้ในตอนกลางคืน รุ่งเช้าคุณต้นและรุ่นพี่ก็กลับออกมาแล้วก็ได้ไปคุยกับแม่ค้าแถวๆหน้าอ่างเก็บน้ำซึ่งแม่ค้านั้นบอกว่าจะไปนอนทำไมไม่มีใครเข้าไปแถวนั้นหรอกแต่ก่อนมันมีหมู่บ้านอยู่หมู่บ้านหนึ่งประมาณ10หลังคาเรือนแต่ตอนนี้มันได้ร้างไปแล้วอยู่ลึกเข้าไปจากตรงนั้นอีกมันไม่มีถนนตัดผ่านถ้าจะไปก็ต้องใช้เรือแล้วคุณต้นและทุกคนจึงได้รู้ว่าเรือเก่าๆลำนั้นมันพยายามที่จะลอยเข้าไปทางหมู่บ้านร้างคุณต้นจึงได้ถามถึงประวัติของหมู่บ้านร้างแห่งนั้นแต่แม่ค้าก็ตอบกลับมาว่า ป้าพูดมากไม่ได้ เมื่อวานยังอยู่ ป้าเลื่อมเป็นหญิงชราข้างบ้านสามีเสียไป10 กว่าปีแล้วป้าเลื่อมอยู่กับหลานหลายคนดิฉันรู้จักแกตั้งแต่ยังเด็กจนสาวสนิทใจเหมือนกับเป็นญาติสนิทคนหนึ่งชาวบ้านชอบนินทาป้าเลื่อมว่าผิดกว่าคนแก่ทั่วไปตรงที่แกนั้นรักสวยรักงามเกินเหตุมองเห็นวัยชราเป็นศัตรูจนรับไม่ได้แม่เป็นรุ่นน้องป้าเลื่อมหลายปีแม่เล่าว่าเมื่อสาวๆแกสวยมากผิวขาวสูงโปร่งชอบแต่งเนื้อแต่งตัวเป็นที่หนึ่งแม้จะแต่งงานมีลูกมีเต้า3 คนแล้วก็ตามป้าเลื่อมก็ยังคงแต่งหน้าแต่งตัวสะสวยทันสมัยดูดีมีสง่ากริยาวาจาสุภาพอ่อนโยน ดิฉันชอบไปหาป้าเลื่อมในตอนเย็นๆฟังแกเล่านิทานบ้างเรื่องเก่าๆบ้างโดยเฉพาะขนมกับผลไม้ของป้าเลื่อมนี่อร่อยมากบางวันป้าเลื่อมก็จะแต่งตัวสวยเชียวแกบอกว่าเพิ่งกลับมาจากร้านเสริมสวยทั้งย้อมผมทำเล็บนวดหน้าแล้วก็ลอกหน้าแถมขัดผิวมาด้วยป้าเลื่อมบอกว่าเห็นผมขาวๆแล้วป้าก็กุ้มใจหน้าตามันไม่ดีเอาซะเลยทำผมทำหน้ามาสวยๆแล้วก็ยังชั่วหน่อย บางวันป้าเลื่อมก็บอกว่าไม่สบายใจมีฝ้าขึ้นแก้มต้องไปหาครีมรักษาฝ้าดีๆมาใช้ดิฉันก็งงเพราะไม่เห็นฝ้าที่ใบหน้าขาวๆค่อนข้างเรียบตึงผิดกว่าคนอายุใกล้70ทั่วไปป้าเลื่อมต้องให้เข้าไปดูใกล้ๆแล้วชี้ที่สันแก้มขวาซึ่งมันก็เป็นเพียงจุดเล็กๆเท่านั้นเองแต่ป้าเลื่อมก็กุ้มใจหนักดิฉันนั้นมีสิวมากกว่าแกซะด้วยซ้ำไป เวลาผ่านไปเร็วจนดิฉันนั้นเรียนจบมีงานทำแต่เราก็ยังคงสนิทสนมกันตามเดิมป้าเลื่อมนั้นซื้อผ้าซื้อเสื้อมาฝากดิฉันก็หาเครื่องสำอางมาตอบแทนเป็นที่ถูกอกถูกใจกันวันเวลาล่วงเลยผ่านป้าเลื่อมก็ดูจะไม่เปลี่ยนแปลงไปสักเท่าไหร่ยังคงแต่งตัวสวยแต่งหน้าพลิ้งตัดผมสั้นย้อมดำอยู่เสมอสร้อยคอสร้อยข้อมือแหวนพลอยก็ติดตัวไปด้วยตลอดไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าแกย้อมผมทุกอาทิตย์เรื่องเงินทองนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเพราะแกนั้นก็มีเก็บมากพอแม้จะแบ่งส่วนหนึ่งให้ลูกๆแล้วก็ตาม ขณะนั้นป้าเลื่อมอายุใกล้จะ75ปีแล้วแกก็มาเล่าเรื่องแปลกๆให้ดิฉันฟังว่าเมื่อคืนก่อนนี้เองป้าเลื่อมนั้นแน่ใจว่าตัวเองนั้นตายไปแล้วไม่ได้ฝันไปแน่นอนรู้สึกว่าตัวเองนั้นออกจากร่างมายืนอยู่ข้างเตียงไม่รู้สึกเจ็บปวดหรืออะไรอาวรณ์แม้แต่น้อยแกยืนมองดูร่างที่ซูบผอมผิดตาชั่วคืนเดียวเหมือนคนมีแต่หนังหุ้มกระดูกไม่มีผิดหน้าตาเหี่ยวย่นมีทั้งฝ้าทั้งกระดำๆเป็นปื้นหน้าเกลียดตามซอกคอก็มีขี้หูดเม็ดดำๆขึ้นเต็มทรวงอกเหี่ยวแห้งท่อนแขนและหลังก็มีเส้นเลือดเขียวๆแดงๆแถมก็ยังมีกระหน้าเกลียดจนต้องเบิร์นหน้าหนีเมื่อไปดูที่หน้ากระจกก็เห็นหญิงสาวคนหนึ่งสาวสวยผิวขาวพองเนื้อหนังเต่งตึงทรวงอกสะโพกกลมกลึงท่อนแขนท่อนขาก็อวบอัดแข็งแรงกำลังมองตอบกลับมาหน้าตาที่เคยสะสวยในอดีตปากแดงระเรื่อยืนหมุนตัวเองอยู่หน้ากระจกบานนั้นอย่างพึงพอใจ ขณะนั้นเองบรรดาญาติมิตรและสามีที่ตายไปก่อนหน้านั้นก็เข้ามาห้อมล้อมตัวแกไว้คล้ายมารอรับแกว่าเห็นไม่ถนัดตานักแต่ก็รู้ได้ว่าพวกเขากำลังฉีกยิ้มซ้ำยังส่งเสียงร้องคล้ายพึงพอใจกันทั่วหน้า แล้วบรรยากาศรอบๆตัวก็เริ่มขมุกขมัว ลาก่อนยายแกที่กลายเป็นซากศพไม่ช้าก็จะถูกหนอนกินจนไม่เหลือซากทันใดนั้นความเจ็บปวดก็พุ่งจี๊ดเข้ามาจากหัวใจจนป้าเลื่อมนั้นสะดุ้งตื่นลุกขึ้นมานั่งหอบหายใจด้วยความเหนื่อย พอรู้ว่าตัวเองนั้นกลับฟื้นจากความตายได้ก็ร้องไห้โฮ แวบแรกดิฉันคิดว่าแกนั้นยินดีที่รอดพ้นจากความตายแต่เปล่าเลยแกอาลัยอาวรณ์ร่างหญิงสาวของตัวเอง ป้าเลื่อมนั้นหยิบทิชชู่มาซับน้ำตาแค่นหัวเราะคล้ายจะเย้ยหยันตัวเองและได้พูดว่าป้าเคยเป็นสาวสวยเหมือนหนูนี่แหละปากแดงแก้มแดงเต่งตึงไปทุกส่วนแข้งขาก็แข็งแรงชีวิตมีแต่ความสวยสดงดงามแต่ดูทุกวันนี้สิไม่รู้ว่ามันหายไปไหนหมดแล้ว ดิฉันก็เลยบอกว่าแต่ป้าก็ยังสวยอยู่นะคะดิฉันปลอบด้วยความสงสารถึงจะแก่กว่าแม่หนูตั้ง10 กว่าปีแต่ป้าก็ยังดูสวยกว่าแม่หนูซะด้วยซ้ำเมื่อก่อนเป็นยังไงหนูก็ยังคงเห็นป้ายังสวยเหมือนเดิมเลยค่ะก่อนที่ป้าจะชมว่าน่ารักจริงแม่คุณป้าเลื่อมน้ำตาคลอรวบตัวดิฉันเข้าไปกอดพลางพึมพำเสียงเลื่อนลอยป้าก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันตอนที่เห็นตัวเองยืนอยู่ข้างศพยายแก่คืนนั้นน่ะ ราวเดือนต่อมาดิฉันก็ฝันเห็นป้าเลื่อมมายืนหน้าเศร้าอยู่ข้างเตียงปากแกขยับเหมือนกำลังจะพูดแต่กลับไม่มีเสียงออกมาดิฉันเข้าใจเพียงแค่ประโยคสุดท้ายตรงคำว่าลาก่อนแล้วร่างที่แก่ชราก็กลายเป็นสาวสวยที่ยืนส่งยิ้มให้ซึ่งก็คือป้าเลื่อมเมื่อตอนสาวๆนั่นเอง วันรุ่งขึ้นก็ได้ข่าวว่าป้าเลื่อมนั้นเสียชีวิตไปแล้วหลับไม่ตื่นไปตลอดกาลโชคดีที่ไม่ต้องลืมตาขึ้นมาพบกับความจริงอันโหดร้ายความจริงที่ไม่มีใครหน้าไหนหนีพ้น อาจารย์ใหญ่ เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงเทพย้อนกลับไปเมื่อ30 กว่าปีที่ผ่านมาคุณก้อนรับราชการอยู่ที่ปากคลองตลาดโดยช่วงนั้นคุณก้อนกำลังศึกษาธรรมะก็เลยคิดว่าอยากจะไปดูศพสักครั้งเพื่อเป็นการเจริญกรรมฐาน คุณก้อนได้ข้ามไปฝั่งที่โรงพยาบาลเก่าแก่แห่งหนึ่งตอนที่คุณก้อนกำลังเดินขึ้นตึกเขาก็ได้กลิ่นฟอร์มาลีนลอยฟุ้งอยู่ทั่วบริเวณ คุณก้อนได้เดินเข้าไปในห้องอาจารย์ใหญ่อยู่ที่บริเวณชั้น2ในห้องจะมีตู้ใบใหญ่ๆอยู่3ตู้เป็นตู้กระจกตั้งอยู่2ตู้และนอนอีก1ตู้โดย2ตู้ที่ตั้งอยู่จะเป็นร่างของอาจารย์ใหญ่ผู้หญิงตู้หนึ่งร่างถูกลอกผิวหนังออกไปครึ่งซีกเพื่อให้เห็นกล้ามเนื้อส่วนอีกตู้หนึ่งกล้ามเนื้อและผิวหนังถูกย่อยสลายเพื่อให้เห็นระบบประสาทของร่างกายทั้งหมดถัดออกไปไม่ไกลนักจะเป็นตู้ใบที่ถูกวางนอนอยู่ ในนั้นบรรจุร่างอาจารย์ใหญ่ผู้หญิงไว้เหมือนกันลักษณะแขนข้างขวาถูกตัดออกและวางชิ้นส่วนแยกออกจากร่าง คุณก้อนยืนพิจารณาตู้ที่ลอกผิวหนังออกไปซีกหนึ่งยืนอยู่อย่างนั้นประมาณเกือบ20 นาทีจากนั้นก็ไปพิจารณาเด็กที่อยู่ในโหลดองเสร็จแล้วจึงได้เดินกลับมาที่ชั้นล่าง พอลงมาถึงด้านซ้ายมือและขวามือก็จะเป็นทางเดินยาวๆแต่เวลานั้นคุณก้อนกลับไม่เห็นใครเลยมีแค่คุณก้อนคนเดียวที่ยืนอยู่ตรงทางเดินนั้นทั้งๆที่เป็นโรงพยาบาลใหญ่แต่บรรยากาศโดยรอบในเวลานั้นก็กลับดูวังเวงชอบกลอีกทั้งก็ยังมีความรู้สึกอึดอัดและหดหู่ใจแปลกๆทางเดินซ้ายมือจะมีเตียงนอนตั้งอยู่ติดชิดกำแพงบนเตียงนั้นเหมือนมีอะไรสักอย่างอยู่แต่ก็ถูกคลุมไปด้วยผ้าห่มจนมิด ด้วยความอยากรู้คุณก้อนก็ยืนคิดอยู่ว่าจะลองไปเปิดผ้าห่มดูดีหรือเปล่าแต่สุดท้ายก็ไม่กล้าและคิดว่ากลับบ้านดีกว่า แล้วคืนหนึ่งซึ่งก็เป็นคืนวันศุกร์คุณก้อนก็มีธุระต้องเดินเข้าไปที่วัดแห่งหนึ่งในอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองวัดนี้จะอยู่บนภูเขา พอไปถึงที่วัดคุณก้อนก็นอนหลับพักผ่อนแล้วก็ได้ฝันว่ามีผู้หญิงมาเรียกคุณก้อนจึงได้เดินเข้าไปหาและเดินตามผู้หญิงคนนั้นไปแต่สิ่งที่ทำให้เขารู้สึกกลัวขึ้นมาก็คือผู้หญิงคนนั้นไม่มีมือเหมือนข้อมือทั้งสองข้างของเธอนั้นถูกฟันจนขาดสะบั้นจนคุณก้อนมาสะดุ้งตื่นเพราะได้ยินเสียงระฆังเช้าของวัด เช้าวันนั้นคุณก้อนก็ได้เล่าความฝันให้กับหลวงพ่อฟังท่านฟังแล้วก็นิ่งเงียบไปก่อนจะพูดขึ้นมาว่าให้หมั่นภาวนานะโยมก้อน เมื่อคุณก้อนได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกใจคอไม่ดีจนถึงวันอาทิตย์คุณก้อนก็ได้เดินทางกลับกรุงเทพหลังจากนั้นไม่กี่วันคุณก้อนทำงานอยู่ที่ออฟฟิศช่วงพักเที่ยงหลังจากทานข้าวเสร็จเขาก็คิดว่าจะงีบหลับสักพัก แต่ระหว่างที่กำลังนอนอยู่คุณก้อนก็รู้สึกเหมือนครึ่งหลับครึ่งตื่นอากาศรอบตัวเย็นลงได้ยินเสียงลมพัดอื้ออึงแต่ก็ขยับตัวไม่ได้แล้วก็เหมือนได้ยินเสียงคนคุยกันเบาๆแต่ก็จับใจความไม่ได้เพราะเสียงลมพัดในหูนั้นแรงมาก แล้วคุณก้อนก็รู้สึกกลัวขึ้นมาเพราะไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเขากันแน่จนสักพักเขาก็จับใจความเสียงที่กำลังคุยกันอยู่นั้นได้ว่ามันกำลังดวงตกเอามันไปเลย พอได้ยินดังนั้นคุณก้อนก็ขนลุกวาบไปทั้งตัวอยากจะวิ่งหนีแต่ก็ขยับไปไหนไม่ได้ตาก็มองไม่เห็นรับรู้ได้แค่เสียงมีความรู้สึกเหมือนใจจะขาดให้ได้ คุณก้อนจึงคิดถึงคำพูดของหลวงพ่อว่าให้ภาวนาเขาจึงพยายามตั้งสติผ่อนลมหายใจแล้วก็ภาวนา แล้วสักพักมันก็เหมือนมีอะไรบางอย่างกลิ้งอยู่กลางกระหม่อมแล้วก็มีความรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างอุ่นๆแผ่ซ่านลงมาจากกระหม่อมไปจนทั่วร่างกายแล้วเสียงทุกอย่างก็สงบลงจนเขานั้นหลุดจากภวังค์แล้วก็เริ่มได้สติขยับตัวได้อีกครั้งจากนั้นคุณก้อนจึงได้เดินทางกลับไปหาหลวงพ่ออีกครั้งแล้วก็ได้เล่าเหตุการณ์ที่พบเจอมาให้ท่านฟังท่านบอกว่าสติและการเจริญภาวนาจะพาตนให้รอดพ้นจากภยันตรายจากสิ่งที่มองไม่เห็น และหลังจากนั้นมาคุณก้อนก็ไม่กล้ากลับไปที่โรงพยาบาลแห่งนั้นอีกเลย ต่อมาในภายหลังคุณก้อนก็ได้มีโอกาสไปฟังเทปการเดินธุดงค์ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านพูดถึงการวิปัสสนากรรมฐานเวลาเดินธุดงค์ตามป่าไปเจอศพวิธีการพิจารณาควรทำอย่างไรจึงได้รู้ว่าสิ่งที่ตนเองทำไปนั้นไม่ถูกต้องท่านบอกว่าเวลาไปเจอศพอย่ายืนค้ำหัวหรือยืนต่อหน้าศพตรงๆให้ยืนเยื้องๆไปทางซ้ายหรือขวาและให้ยืนเหนือลมเพราะถ้าเราได้กลิ่นของศพจะทำให้เรารู้สึกผะอืดผะอมแล้วก็อยากจะอาเจียนการแสดงอาการเหล่านี้ต่อหน้าศพถือเป็นการไม่ให้เกียรติคนตายอีกทั้งการที่เราไปยืนตรงๆต่อหน้าศพมันจะไปขวางทางของพวกอสูรกายหรือพวกผีเปรตที่จะมากินน้ำเลือดน้ำหนองของศพหากผู้นั้นกำลังดวงตกก็จะผ่านทำให้ถูกสิ่งอัปมงคลกระทำเอาง่ายๆ แล้วหลังจากนั้นไม่นานคุณก้อนก็ได้เดินทางกลับไปที่วัดระยองอีกครั้งเขาได้เล่าเรื่องที่พบเจอมาให้กับหลวงพี่รูปหนึ่งฟังพอหลวงพี่ได้ฟังก็อยากจะไปดูอาจารย์ใหญ่ที่โรงพยาบาลแห่งนั้นคุณก้อนก็เลยจำใจต้องพาไปทั้งๆที่ไม่อยากกลับเข้าไปที่นั่นอีกนอกจากจะพาหลวงพี่ไปแล้วก็ยังมีน้องคุณก้อนกับพระลูกวัดตามไปด้วยอีกหนึ่งรูปรวมเป็น4คน พอไปถึงที่โรงพยาบาลก็เหมือนเดิมกลิ่นฟอร์มาลีนลอยฟุ้งอยู่ทั่วบริเวณแล้วคุณก้อนก็ได้พาทั้งหมดขึ้นไปดูร่างของอาจารย์ใหญ่ เวลาผ่านไปสักพักทั้งหมดก็พากันลงมาข้างล่างแล้วคุณก้อนก็ได้ถามน้องว่าได้กลิ่นฟอร์มาลีนหรือเปล่าซึ่งน้องก็ตอบว่าได้กลิ่นแรงมากฉุนจนแสบจมูก จากนั้นคุณก้อนก็ได้ถามกับหลวงพี่แต่แปลกตรงที่หลวงพี่ทั้งสองรูปบอกว่าไม่ได้กลิ่นอะไรเลยคุณก้อนก็เลยคิดว่านี่คงเป็นการแสดงความให้เกียรติพระภิกษุสงฆ์ของเหล่าอาจารย์ใหญ่